ฮุนเซนนี่หน้าแตกยับเยินเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นฮุนเซนฮุนมาเน็ตเอาเรียกว่าง่ายๆว่าเขมรดีกว่าหน้าแตกยับเยินเลยเพราะอะไรครับ หลังจากที่ทูตนะเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำกรุงพนมเปญเนี่ยนะครับได้เดินทางเข้าพบ นายฮุนมาเน็ตแล้วก็เดินทางเข้าพบนายฮุนเซนแต่แปลกนะประเทศนี้ทูตไม่พบเจ้า คือพูดง่ายๆว่าเจ้าก็วางเอาไว้ ไม่มีไม่มีประโยชน์ไม่มีราคาไปไกลๆไปนั่งอยู่ไกลๆเอาขึ้นหิ้ง ส่วนของกูลูกกูกับกูเป็นไงครับพวกมึงต้องมาเจอก่อนอำลา ขนาดเข้ารับตำแหน่งยังไม่มีโอกาสเจอเจ้าเลยคือเขาไม่ให้ยุ่งกับเจ้าเขาเลยนะ ให้นั่งนั่งนอนนอนอยู่อย่างนั้นนะครับอยู่เหมือนกับพวกไม่มีราคา นะครับชีวิตไม่มีค่าแต่มันต้องมาเจอกูกับลูกกูไงใช่ไหมครับเขาต้องการให้โลกรู้ว่าเนี่ยกูเนี่ยเป็นผู้นำประเทศนะกูเนี่ยเป็นเจ้าของประเทศนะ แต่เรื่องนั้นมันไม่สลักสำคัญเท่ากับเรื่องของเอกอัครราชทูตฝรั่งเศส หมดวาระแล้วก็เดินทางกลับประเทศ นะครับสื่อเขมรโดยสื่อของลูกสาวนายฮุนเซนก็ประโคมข่าวกันใหญ่เลยก็บอกว่าโอ้โหนี่ฝรั่งเศสเตรียมเข้าข้างเราแล้วฝรั่งเศสเตรียมจัดหาหลักฐานที่มาสู้กับไทยฝรั่งเศสจะวางแผนไปอะไรฮะวางแผนลากไทยไปขึ้นศาลโลกอะไรเต็มไปหมดทำให้คนไทยนี่แม่งมาคิดมากกันเป็นแถวเลยบอกไม่ต้องคิดมากหรอก อย่าไปคิดมากหลักการง่ายๆคือกูไม่ไปก็ทำอะไรกูไม่ได้ หลักการคืออย่างนั้นนะครับให้มึงเรียกมายังไงกูไม่ไปมึงก็พิจารณาไม่ได้มึงไม่ใช่ศาลอาญาทั่วไปที่มึงจะมานั่งพิพากษารับหลังนะ ถ้าศาลอาญาบ้านเราเนี่ยเรียกถ้าจำเลยไม่ไปเนี่ยก็ศาลก็มี มีอำนาจในการพิพากษารับหลังจำเลยนะครับก็ปิดปากไปก็คือตรงนั้นก็คือจบใช่ไหมแต่ศาลไอศาลโลกไอศาลหัวควยเนี่ยนะครับมันทำอะไรไม่ได้ถ้าเราไม่ไปยุ่งกับมันนะจริงไหมให้มันออกคำทรงคำสั่งอะไรมาก็เราก็เฉยไปก็บอกไม่รู้แล้วแล้วถ้าเป็นผมผมขยำปุ๊บผมถ่ายทอดสดขยำคำสั่งศาลก็เฟี้ยงแม่งทิ้งเลยลงถังขยะเอาตีนเหยียบด้วยคือกูหยามมึงเลยไงจริงป่ะมึงไม่มีราคามึงไม่มีค่าสำหรับประเทศไทยไอศาลไอ ไอศาลโลกเนี่ยนะครับหรือศาล ไอ ซี เจ เนี่ยนะครับไม่มีประโยชน์เลย ฉะนั้นเราไม่ต้องไปสนใจอะไรมันแต่สิ่งที่ผมจะมาพูดวันนี้คือเรื่องของการที่เขมรมันไปปั่นข่าววันนี้นะครับทูตที่เดินทางกลับจากกรุงพนมเปญไปที่ปารีสสหรัฐไอ้ที่ฝรั่งเศส เขาออกมายืนยันว่าเขาไม่ได้พูดเรื่องพวกนี้ ไอ้ที่เขามาอำลากันเนี่ยนายฮุนมาเน็ตนายฮุนเซนเนี่ย เขาไปพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ในอดีต ที่ผ่านมาระหว่างเขมรกับฝรั่งเศส มีความสัมพันธ์กันมายังไง เขายังย้ำเตือนนี่คือความน่าละอายที่สุดนะครับที่เขมรไม่กล้าพูดนะครับก็คือทูตฝรั่งเศสเขาย้ำเตือนว่า ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างฝรั่งเศสกับเขมรในฐานะ รัฐอารักขา นั่นหมายความว่ายังไงครับเขาหมายความว่าตอกย้ำว่ามึงเป็นขี้ข้าเขาอยู่ ในอดีตมึงคือขี้ข้าเขาอย่าลืมบุญคุณเขาล่ะ อะไรอย่างนี้ต่างหากแต่นายฮุนเซนนายฮุนมาเน็ตรวมถึงสื่อเขมรซึ่งลูกสาวของนายฮุนเซนคือนางฮุนมาเนตเนี่ยนะฮะ อีนางฮุนมาเนตเนี่ยเป็นเจ้าของสื่อมันก็ไม่กล้าลงข้อความจริงๆมันก็มาบอกเนี่ยมาปั่นให้คนเขมรเนี่ยชื่นใจนะครับแล้วมาหลอกให้คนไทยผวา เท่านั้นเองแล้วไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะครับสุดท้ายเขาก็มาแค่มาอำลาในเรื่องของการ พูดถึงเรื่องความสัมพันธ์พูดถึงเรื่องวิวัฒนาการที่เขมรมาเป็นอยู่ทุกวันนี้ แน่นอนครับทางการทูตเขาก็ต้องชื่นชมเขาก็ต้องอวยเหี้ยใครจะไปพูดตรงๆอ่ะบอกเนี่ยสี่ห้าสิบปีเจ็ดสิบปีที่ผ่านมาอะไรครับ มึงได้เท่านี้เองเหรอ จริงไหม ใช่ไหมครับ มันไม่จริงหรอกครับ ความจริงนี่เนี่ยเสียหมาเลยนะครับว่าทูตเอกอัครราชทูตเขากลับไปพูดเขากลับไปให้สัมภาษณ์กับสื่อฝรั่งเศสอะว่าเอ้ยทูตคุณไปพูดเรื่องนี้จริงเปล่า คือหลักของการเป็นทูตจะไม่สร้างความขัดแย้ง จะไม่พูดอะไรที่มันเป็นเป็นเป็นข้อมูลเชิงขัดแย้ง นะครับเขาจะพูดในเรื่องของว่าความเป็นกลางๆของเขานะครับแล้วก็จะพูดในส่วนที่เขาทำงานอยู่ นะครับก็คือความสัมพันธ์ระหว่างเขมรกับฝรั่งเศสก็พูดกันเท่านั้นเองว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขมรกับฝรั่งเศสเนี่ยมันพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆมีความสัมพันธ์มากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในปี สองพันยี่สิบหก คือปีหน้าเนี่ยเขมรก็จะเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุม นะครับ ชื่อมันรู้ว่าชื่ออะไรแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าแปลเป็นไทยก็เข้าใจได้ว่า ฝรั่งเศส เป็นเจ้าภาพเป็นต้นแบบ เป็นคนกำหนดทิศทาง ให้กับประเทศนะครับที่เคยเป็น อาณานิคมของฝรั่งเศสหรือเป็นรัฐในอารักขาเนี่ย ที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสหรือใช้สำเนียงภาษาฝรั่งเศส เขาดึงกลับมาประชุมทุกเขาดึงประชุมกันทุกๆปี คือพูดง่ายๆเนี่ยภาษาบ้านเราเขาเรียกกันเรียกประชุมขี้ข้าทั้งหลาย เรียกประชุมไอ้พวกทาสฝรั่งเศสอะ แล้วแม่งก็มีความภูมิอกภูมิใจโอ้ยเอเอ็มมานูเอลมากรงจะมาที่ที่ที่เขมรเขาให้ความสำคัญไม่ใช่เลยก็เหี้ยเขาเป็นพ่อมึง เขาน่ะเป็นพ่อมึงมึงเป็นลูกเขา นะครับไอการประชุมพวกนี้เขาเรียกการประชุมพวกไอเมืองขึ้นต่างๆที่เคยเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส นะครับเออเท่านั้นเองมึงดูเนี่ยลาวทำไมไม่ประชุม ไอ้ไม่ใช่ลาวทำไมไทยไม่ไปประชุมอ่ะ ก็เพราะไทยแม่งไม่ได้ไปไม่ไทยไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส จริงไหมและประเทศที่เข้าประชุมร่วมกับพวกมึงครั้งเนี้ยมึงไปดูหลายๆประเทศเลยเป็นเมืองขึ้นฝรั่งเศสทั้งนั้น <laughs> มึง คือมึงมึงไม่สามารถหลอกคนไทยได้มึงไม่สามารถหลอกคนทั้งโลกได้ มึงหลอกได้แค่คนเขมรด้วยกันเท่านั้นเองและมึงก็ทำให้คนเขมรใจชื้นว่าเนี่ยเดี๋ยวจะเอาปราสาทตาเมืองธมเดี๋ยวเอาตาเมืองโต๊ด เดี๋ยวเอาไอ้ อะไรฮะสามเหลี่ยมมรกตเดี๋ยวเอาปราสาทตาควายเชิญเอากันให้เต็มที่ เชิญเอากันให้เต็มที่กูบอกเลยนะครับว่าง่ายๆนะว่าวันนี้เนี่ย ฝรั่งเศสเขาไม่มายุ่งกับมึงเขาไม่มาออกตัวให้มึง เพราะฝรั่งเศสมันรู้ตัวมันถือหลักฐานอะไรอยู่ในมือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับประเทศไทยตอนนี้ฝรั่งเศสมันผวาจะตายห่า จริงไหมถ้าเกิดวันดีคืนดีเนี่ยมันช่วยมึงแล้วมันต้องถูกลากขึ้นไปเนี่ยขึ้นไปศาลโลกขึ้นไปเวทีโลก ยู เอ็น อย่างเงี้ย อาเซียนอาจจะต้องเชิญฝรั่งเศสมาตอบคำถามเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ฝรั่งเศสเสียหมาเลยนะ ฉะนั้นเป็นไปไม่ได้แล้วครับที่เขาจะมานั่งช่วยมึงอย่างเงี้ยนะครับมึงก็ได้แต่หลอกคนทั้งโลก ว่ามึงเนี่ยประเทศมึงเนี่ยมีค่าควรค่าแก่การเก็บรักษาเลี้ยงดูเอาไว้ไม่ควรมาทำลายประเทศเขมรเล็กๆอย่างนี้ควรค่าแต่การเลี้ยงไว้ <laughs> แม้กระทั่งคุกไอ้ตนสเลงมึงยังได้มึงยังได้เป็นมรดกโลกมึงคิดดูเนี่ย อีกหน่อยไอ้ตรงหลุมที่มันขุดฝังคนเขมรที่ฆ่ากันเองเนี่ยอีกหน่อยพวกมึงก็พากันไปขึ้น มึงคิดดูคนเขมรทุกวันนี้เขาใจชื้นไหมล่ะไอ้เหี้ย มึงกำลังเอาภาพความขัดแย้งมึงกำลังเอา ความตายของคนเขมร มากดหัวมากำลังมาขู่คนเขมรด้วยกัน เออและตอนนี้ไอ้ผู้นำประเทศมึงนะไอ้ฮุนเซนมันก็เป็นหนึ่งในจำนวนที่ไปฆ่าคนเขมรด้วยกันมันฆ่าพ่อแม่พวกมึงอะแหละมึงก็เชิญเทิดทูนมันต่อไปกันแล้วกันเอาละครับถ้าคลิปนี้มีดีมีประโยชน์ก็ฝากการกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ล่ำลากันไปก่อนสวัสดีครับ